เคล็ดลับเอาชนะนักดับฝันมืออาชีพโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ใครครับที่บอกว่าความปรารถนาของคุณเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ และใครล่ะครับที่บอกว่าชีวิตของคุณจะเป็นไปดีกว่านี้ไม่ได้ และใครล่ะครับที่บอกว่าชีวิตของคุณที่คุณฝันเอาไว้วาดเอาไว้มันใหญ่เกินไป คุณไม่สามารถไปถึงมันได้ นี่คือประโยคไม่กี่ประโยคเองสำหรับผู้ที่เป็นนักดับฝันมืออาชีพ ที่คุณเข้าใจว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ที่ปรารถนาดีและแสดงความห่วงใยในตัวคุณ มันไม่ใช่เลย เขาอาจจะแสดงความรู้สึกดีๆทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นและประทับใจในเรื่องบางเรื่องบางโอกาส แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาจะดึงคุณไปสู่ความล้มเหลว หรือดึงคุณไปสู่ในจุดที่จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จได้ บ่อยครั้งไหมครับ และนานเท่าไหร่แล้วที่คุณมอบสิทธิ์ให้คนอื่นตัดสินแทนคุณ และนานเท่าไหร่แล้วที่คุณเอาคุณภาพชีวิตของคุณที่ดีไปฝากไว้กับคนอื่น คุณจงตื่นขึ้นมาและทวงคืนสิทธิ์ต่างๆ เหล่านั้น กลับมาอยู่บนพื้นฐานของการตัดสินใจของตัวเอง แล้วเมื่อเราทำสิ่งนั้นได้แล้ว เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตั้งใจ และสิ่งที่เรากำลังจะไป มันเป็นแนวทางและทิศทางที่ถูกต้องของเรา อย่าปล่อยให้พวกนักดับฝัน มันเป็นผู้ที่สามารถดับฝันเราได้ เราจงดื้อรั้นและฟันฝ่าตรงนั้นเพื่อไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเรา เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ